ให้เราเพิ่มตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น พูดคุยกับผู้กำกับ
อ่าจากประสบการณ์
พูดคุยกับผู้กำกับตกลงกัน ครับ
อ่าเพื่อความสมจริง
ใช่
ของใน
เอ่อ ชื่อคุณธลีวัฒนาธร
ค่ะเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของเป็นพี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง เป็นคุณหมอจริยาแสงสัจจา ชุมชนบ้านบุเนี่ยอพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา กรุงแตกครั้งที่สอง พศสองพันสามร้อยสิบ มาพร้อมพระเจ้าตาก ก็ตรงนี้จะตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชนบ้านบุ คือการทำขัน ขันลงหิน ส่วน ส่วนตรงอื่นก็จะเป็นบ้านบาท บ้านช่างหล่ออะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ละ แต่ละ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีฝีมือ ต่างๆกัน อย่างละช่าง อย่างละคนสองคนประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาสืบทอดเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าหนึ่งมันร้อน สองมันมีความยาก ต้องสังเกตว่าทองแดงมากเกินไปก็ไม่ได้ ดีบุกมากเกินไปก็ไม่ได้ เท เทน้ำทองออกมายังไงถึงจะได้ตีได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่เขาไว้ใช้ในเนื่องจากแบบโอกาสอะไรเหรอคะ
งานพิธีสัง เอ่อ สำคัญต่างๆ อะไรเงี้ย อย่างตักบาตร ทำน้ำมนต์ หรือว่าสรงน้ำพระอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ใน ในสมัยก่อนก็จะใช้แบบทำยาอะไรเงี้ย ก็จะมีมันเป็นขันสำริดเลยนะ เวลาเขาผสมยาอะไรเงี้ย มันก็จะมีส่วนของ ของโลหะอะไรเงี้ย มันก็จะอาจจะมีผลบ้าง อ่ะ เราก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจ เพราะสมัยก่อนเขาใช้ขันสำริดนี่แหละทำ
อืม
แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ตักบาตร แล้วก็ทำน้ำมนต์ ในงานมงคลต่างๆ
ให้เราเพิ่มตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนั้น พูดคุยกับผู้กำกับ
อ่าจากประสบการณ์
พูดคุยกับผู้กำกับตกลงกัน ครับ
อ่าเพื่อความสมจริง
ใช่
ของใน
ตลาดอะไรนะคะคุณยาย
ตลาดวัดทองค่ะ วัดทอง หรือวัดสุวรรณาราม
อืม เคยได้ยินว่ามันเป็นตลาดไร้คานใช่ไหมคะคุณยายอ๋อ
แต่ไร้คานนี่ค่ะไม่มีคานเลย
อ๋อ
มีแต่ไม้โค้งเฉยๆไม้คานอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไป
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วจะมีปกติมีคนมาขายของที่นี่ไหมคะ
มีขายเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
แต่ทุกเสาร์อาทิตย์ขายสองสามเจ้าเอง
อ๋อ อ๋อ
สองสามเจ้า มีกล้วยแขกทอด ขนมครก
ค่ะ
แค่นี้ค่ะ สองสามเจ้าเอง
อืม นึกว่าจะแบบคนมาขายกันเยอะ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ตั้งปีหนึ่งจะครั้งหนึ่งเมื่อเขตถึงจะมาจัด
อ๋อ
เขตมาจัดปีหนึ่งครั้งเดียว
โอเคค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ คุณยายเคยเห็นไหม
ฝรั่งมาเยอะมาเรื่อยๆ
อืม
ฝรั่งคนต่างประเทศมากันเรื่อย
แล้วเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยเขามากันไหมคะคุณยาย
ๆมีค่ะวัยรุ่นก็มา
อื
วัยรุ่นก็มาถามแล้วก็เที่ยวลงขันลงหิน
ม
เซตเนี้ยเพิ่งจัดแต่ของดีเอามาให้ เอาไปใช้นะคะ ทุกอย่างควบคู่กันอย่างต่อเนื่องและขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือว่าให้ทุกคนเนี่ยคือถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะก่อนใช้ถ่ายรูปแล้วพอหลัง เก้าสิบ บาท จากราคาปกติรวมของแถม สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีถึงบ้าน สี่ร้อย บาท แต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เซตนี้ใช้ไปยาวๆนานๆเลย สามถึงสี่
แล้วอยากมีอะไรบอกกับคนรุ่นใหม่ให้มารู้จักกับชุมชนบ้านบุไหมคะ
ก็อยากให้เรียนรู้บ้างอะไรเงี้ยก็ว่าให้ เพราะว่ามันก็จะหมดไปอะเนอะให้ให้มีรุ่นใหม่รุ่นรุ่นเนี่ยว่ารู้เออเนี่ยอันนี้เขาเรียกขันลงหินนะสมัยโบราณอะไรเงี้ยทำไมถึงเรียกขันลงหินอะไรเงี้ยขั้นตอนวิธีการทำมันแตกต่างกับงานทองเหลืองงานทองเหลืองก็เป็นงานหล่ออันนี้เป็นงานตีขึ้นรูปทำด้วยทำด้วยมือ